เดี๋ยววันที่ พี่แพรวสวัสดีค่ะพี่ชูศรียินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เดี๋ยววันลอยกระทงนะ เดี๋ยวเราก็จะไปรวมกัน วันที่14ก่อน14 15 15นี่เขาก็จะไปรวมตัวทำที่วัดเกาะแรดนะคะ ก็จะมีกระทงใบตองด้วยแล้วก็ขนมปัง อย่าลืมมาลอยกระทงกันที่วัดเกาะแรดนะคะ พวกเราเชิญชวนค่ะ ชาวบ้านเกาะแรดนะคะ ที่วัดเกาะแรด เพื่อว่านำเงินสมทบทุนสร้างอุโบสถหลังใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุก user เลยนะคะ นี่มาให้ดูก่อน มีหลากหลายมากเลยนะแต่เอาออกมาให้ดูเยอะไม่ได้เนี่ยกลัวว่าจะหัก นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็คือจะสองกระทงเลยเนี่ย แล้วที่บ้านเพนก็ยังมีอีก ผัดกะเพรารวมมิตรสาธุค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะเสร็จจากงานทอดกฐินเราก็จะมาช่วยกันทำกระทงขนมปังเอาไปถวาย วัดเกาะแรดค่ะ ผัดกะเพราขอบคุณมากนะคะพอดีแตนมาเอาจักรยานไง เมื่อวานนี้ปั่นจักรยานมา เพื่อที่ว่าจะไปร่วมงานแต่งกับเขาเสร็จแล้วยังไม่ได้เอารถกราบ เมื่อกี้นี้ใส่บาตรหลวงตาเสร็จแล้วก็เลยเดินมา ก็เลยเอ้ย กระทงเยอะเลยก็เลยมาช่วยกันโปรโมทให้มาร่วมงานกันค่ะ ผัดกะเพรารวมมิตรอยู่ที่ไหนคะเนี่ย ถ้าอยู่ใกล้ๆแตนจะเชิญมาลอยกระทงนะ ที่วัดเกาะแรดแล้วก็วัดบางปลาค่ะ แตนอยู่บาอุดร บาอุดรนี่แตนพามาดูแม่ตาลทำกระทงขนมปังค่ะพี่ใจสวัสดี ยินดีต้อนรับทุกคนทุก user เลยนะคะ มาแล้วฝากช่วยเคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้แตนด้วยนะ แตนเขาอ้อนแล้วเนี่ยบาอุดร บาอุดรขอบคุณมากค่ะ มาดูน้ำอิง น้ำอิง น้ำอิงเดี๋ยวรถก็จะมารับละสวนดอกไม้ นี่ อันนี้ก็สวยนะ แม่เราสวัสดีค่ะ สวยทุกอันเลยอะ ถ้าแตนเป็นคนขายนี่ เป็นคนทำนี่แตนก็ว่าทำยากอยู่นะ แต่แม่ตาลเขาทำประจำเขาบอกว่า เอ้ยไม่ยากหรอก สวยน่ารักมากๆเลยอะแล้วก็ทำเอาเงินเข้าวัดนะคะ พี่ลำพึงสวัสดีหนูโจรสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระทงผลไม้ เนอะสวยทุกอันอะ แต่คราวนี้เขาเอาใส่ถุงไปแล้ว คราวนี้ถ้าลือจากถุงอะกลัวว่าจะหัก น้ำมนต์น้ำมนต์ไงจะใครล่ะ สวัสดีค่ะ นี่วันนี้แตนเอากระทงมาให้ดูกัน สบายดีเด้อ ไม่